สวัสดีครับ ก็สำหรับกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันเช่นเคย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเจอกันครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าหุ้นหลายตัวเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับบางตัวขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยเราก็อาจจะมาอัปเดต กันในในส่วนของตัวพัฒนาการที่เกิดขึ้นนะครับว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับหุ้นแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ภาพของตัว outlook ต่างๆ มุมมองต่างๆเนี่ยมันยังดีเหมือนเดิมไหม หุ้นบางตัวขึ้นมาชนทะลุ target แล้วยังจะลุยกันไหม หรือว่าตัวไหนที่มันยังพอมี upside ที่พอลุยได้นะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยผมขอกล่าวพูดถึงเทรนด์ของตัวตลาดเทคโนโลยีในตลาดโลกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เทรนด์ที่เขามองกันเนี่ยมันคือเทรนด์อะไรนะครับ ซึ่ง ก็จะมีอันแรกเนี่ยเป็นรายงานจากทาง Morgan Stanley นะครับว่าภาพของตัว เทรนด์เทคโนโลยีที่มันเติบเห็นเห็นการเติบโตมีความสนใจในตลาดที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยทั้งโมเมนตัมระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวที่นำโด่งมาเลยก็คือตัว เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็จะมีพวก Metaverse พวก วี อาร์ เอ อาร์ นะครับ Blockchain DeFi FinTech ต่างๆนะครับ ส่วนการในเรื่องของการสำรวจ มุมมองของ ซี ไอ โอ เนี่ยหรือว่าคนที่ดูแลเกี่ยวกับด้านการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็จะพบว่าปีหน้าเนี่ยก็ยังมองว่า budget หรือว่างบลงทุนในส่วนของตัว ไอ ที เนี่ยยังจะสามารถเติบโตได้ต่อเนื่อง โดยกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มที่เติบโตหลักเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวกลุ่มซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็สอดคล้องกับหุ้นที่เราดูแลอยู่ทั้ง หกเจ็ด บริษัทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นหุ้นที่เกี่ยวกับเกี่ยวเนื่องกับตัวซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของตัว Top Priority ของเขาที่มองว่าเทรนไหนจะยังเติบโตดีเนี่ยเราก็จะเห็นหลาย ๆ ตัวเช่น Cloud Computing Digital Transformation Security Software นะครับ Analytics ซี อาร์ เอ็ม อี อาร์ พี พวกนี้ก็ยังเป็นตัวที่เป็นตัวท็อป ๆ ของการลงทุนอยู่ ส่วนถ้าเศรษฐกิจมันแย่เนี่ยตัวไหนที่มีโอกาสที่จะถูกตัดงบน้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทั้ง Security Software นะครับ Digital Transformation ซี อาร์ เอ็ม พวกนี้ก็เรียกว่าปลอดภัยได้ เพราะว่าแม้ว่าเศรษฐกิจแย่แต่ก็จะมีการลงทุนในด้านนี้อยู่ ผมก็ทำการกรุ๊ปออกมาให้ดูนะครับว่าแล้วหุ้นไทยเนี่ยมันมันอยู่ในส่วนไหนของธีมไหนนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ แต่ละตัวก็จะมีธีมที่แตกต่างกันออกไปสำหรับหุ้น หกเจ็ด ตัวที่เราดูแลอยู่ อันนี้ก็จะเป็น performance นะครับ ก็จะเห็นว่าอย่าง บี โอ แอล วาย จี ไอ ไอ จี สบายเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดี หกสิบถึงหนึ่งร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ก็ถือว่าสร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีกับนักลงทุนนะครับ นี้ถ้ามาดูปีหน้าเองเนี่ยการเติบโตเนี่ยเราจะมองกันยังไงนะครับ ก็ พบว่าภาพของตัวปีหน้าเนี่ยกลุ่มที่เติบโตได้ค่อนข้างดีเนี่ยกลุ่มแรกเลยก็คือจะเป็นตัวสบาย ผมคิดว่าสบายจะเป็นผู้นำของการเติบโตในปีหน้านะครับที่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเติบโตกันประมาณสักระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าสไลด์เนี้ยยังไม่ได้ปรับในส่วนตัว Human นะครับ เนื่องจากเมื่อเช้านี้เองเนี่ยก็มีการประกาศดีลการเข้าซื้อกิจการธุรกิจในต่างประเทศนะครับ ซึ่งถ้ารวมตรงนั้นแล้วเนี่ยระดับการเติบโตของ Human ในปีหน้าเนี่ยก็จะขึ้นไปสู่ระดับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กรุ๊ป กรุ๊ปที่โต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีส่วนของตัวทั้ง Ditto วาย จี จี บี โอ แอล แล้วก็ ไอ ไอ จี แล้วก็ Human ปีหน้าก็ยังน่าจะเติบโตในระดับนี้อยู่ได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ถ้ามาอัปเดตในส่วนของรายตัวบ้างเนี่ยในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวแรกเลยเนี่ยเป็นตัวที่เราค่อนข้าง call มาตลอดนะครับ ก็เห็นราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดี ตัวเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ยมันคือ step ของการก้าวเข้าสู่โลกของบล็อกเชนโลกของ เอ็น เอฟ ที Gaming แล้วก็ในส่วนของตัว Play to Earn นะครับ ซึ่งก็ได้เปิดตัวไปกับหนึ่งเจ้าและ และผมเชื่อว่าหลังจากที่เปิดตัวตรงนี้ไปเนี่ยมันก็น่าจะเห็นมีเจ้าอื่นตามมาค่อนข้างเยอะจะจะสร้างเป็น potential และเป็นก้าวใหม่ของ วาย จี จี และน่าจะทำให้ตัว ecosystem ของการทำเกมในรูปแบบนี้นะครับ เติบโตเพิ่มขึ้นในอนาคต อีกตัวนึงก็คือประกาศการเข้าลงทุน เจ วี กับตัว Marco นะครับ ในการขยายธุรกิจเกม Publishing ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่า วาย จี จี จะไปในทางเกมที่เป็นบล็อกเชน เกม Publishing มากขึ้น และสุดท้ายเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของตัว Metaverse ที่ศักยศักยภาพของเขาเนี่ยมันมีค่อนข้างพร้อมนะครับ ก็จะเห็นว่า โครงสร้างตัว Metaverse ต่างๆเนี่ย วาย จี จี ก็จะมีทั้งในเรื่องของตัวเกม มีทั้งในเรื่องของตัว วี อาร์ เอ อาร์ นะครับ แล้วก็พวกเขาจะมีพวก วี เอฟ เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ด้วย ก็น่าจะต่อยอดไปในทางนี้ได้ค่อนข้างดี ตัวต่อไปก็คือตัวสบายนะครับ ตัวนี้นี่เอ่อเราจะเห็นว่าพัฒนาการดีลต่างๆของเขาเนี่ยประกาศออกมาค่อนข้างเยอะ โดยตัวที่คิดว่าน่าตื่นเต้นที่สุดเลยเนี่ยก็คือการเข้าไปทำตู้ เอ ที เอ็ม ซี ดี เอ็ม ที่อยู่หน้าเซเว่นนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะหนุนการเติบโตได้ค่อนข้างสูง สุดท้ายแล้วเขาก็จะคงจะเข้ามาทดแทนกับตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวสาขาของแบงก์ก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน รวมถึงการสร้าง Ecosystem ของเขาเนี่ยผนวกกับ partner ต่างๆ เช่น F-Smart ก็น่าจะทำให้เขาก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในตลาด Vending Machine ได้ในปีหน้า แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง Drop Off Ship Smile เนี่ยไม่ว่าคู่ในตลาดเนี่ยจะแข่งขันกันขนาดไหน แต่ว่าเขายืนอยู่ตรงกลางนะครับทำให้เป็นผู้ได้ประโยชน์ตรงนี้ ก็คิดว่าภาพของปีหน้าเนี่ยจะเห็นการเติบโตของสบายที่ค่อนข้างดี แล้วก็สิ่งที่เราใส่ไปว่าโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยังมี upside อยู่พอสมควร potential เนี่ยมันมีโอกาสที่จะโตได้ถึง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้ารวมทุกอย่างเข้าไปสำหรับตัวสบายนะครับ ตัว บี โอ แอล เองเนี่ยจากเจอกันครั้งที่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากนะครับ ธุรกิจก็ยังคงเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดี ก็คงจะต้องติดตามกันไปครับว่าภาพของการอัปเกรดตัวซอฟต์แวร์เป็นระบบใหม่เนี่ยจะดึงลูกค้าได้ขนาดไหนนะครับ ก็ยังเป็นทิศทางที่ดีครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัว ไอ ไอ จี เองเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าปีหน้าจะมีแต่การเติบโตที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็มี upside ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูฝั่งของตัว Backlog เอง recurring revenue เองหรือว่า project value ของเขาเองเนี่ยมันน่าจะทำให้ปีหน้าเนี่ยรายได้โตขึ้นไประดับประมาณสักเก้าร้อยล้านเนี่ยก็ไม่น่าจะยากตามเป้าหมายของบริษัทที่เหลือเนี่ยก็คงจะต้องมาดูแล้วว่า upside มันจะมาจากส่วนไหนได้บ้างซึ่งผมคิดว่าส่วนแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวการขยายตัวของตัว margin นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องของการ เอ็ม แอนด์ เอ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่อง พี ดี พี เอ ถ้ามันมีการบังคับใช้จริงเนี่ยคิดว่า demand ของตัว product ของตัว ไอ ไอ จี เนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วถ้าดู valuation ของเขาเองเนี่ยเทียบกับบริษัทที่เป็น Digital Transformation เองเนี่ยก็ยังถือว่าถูกกว่าหลายๆบริษัทน่าจะเห็น valuation catch up ขึ้นไปได้สำหรับภาพตัว ไอ ไอ จี นะครับ Human ตัวธุรกิจของเขาคงจะเห็นการฟื้นตัวจากการในช่วงสองปีเนี่ยมันถูกกระทบจากโควิดนะครับเขาก็มีการลงทุนด้วยแต่ปีหน้าเนี่ยโควิดคลี่คลายโมเดล SaaS ที่เขาเริ่มเอามาทำตลาดเนี่ยได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีรวมถึงการเข้า take ตัว Data On นะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอินโดก็เหมือนกับเบอร์หนึ่งในไทยจับมือกับเบอร์หนึ่งในอินโดนะครับในการทำตลาดทำให้ตอนนี้ผมคิดว่าศักยภาพของเขาเนี่ยน่าจะเทียบเท่ากับบริษัท Global Software ได้เลยในการที่จะเข้าทำการตลาดและกินตลาดใน Southeast Asia ไม่ใช่แค่ Southeast Asia ด้วยซ้ำน่าจะเป็นตลาดในเอเชียเลยที่เขาน่าจะสามารถเข้าไปลุยตรงนั้นได้ก็น่าจะเห็นการเกิดเติบโตที่ค่อนข้างก้าวกระโดดต่อจากนี้ไปสำหรับภาพของตัว Human นะครับ อีกตัวนึงเป็นตัว Ditto Ditto ตัวนี้จริงๆราคาหุ้นเนี่ยก็ยังคือต้องบอกว่าตัวกำไรต่างๆของเขาเนี่ยมันก็ deliver ได้ตามที่เราคาดการณ์นะครับไตรมาสหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยแต่ว่าหุ้นก็ยังไม่ได้ไปไหนคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะรอ catalyst ใหม่ๆหรือการได้งานใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันน่าจะมีงานรออยู่อีกประมาณสักเกือบๆ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้านนะครับถ้าปิดตรงนั้นได้เนี่ยก็น่าจะเป็น catalyst ที่หนุนให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นได้และอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีถือหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตัว Beryl แปด ด้วยนะครับต้นทุนสิบ บาทก็ถ้าไปดูตัว Beryl แปด เนี่ยตอนนี้ก็ราคาก็ขึ้นไปผมเข้าใจว่าน่าจะ สามสิบถึงสี่สิบ แล้วก็น่าจะปีเกณฑ์ตรงนั้นด้วยสำหรับภาพของตัว Ditto นะครับ สุดท้ายแล้ว NetBay NetBay ตัวนี้ผมว่า outlook ของเขาดีนะครับแพลตฟอร์มเทคโนโลยีต่างๆยังดีแต่ว่าระยะสั้นอาจจะยังโดนกดดันจากเรื่อง tax ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับคิดว่าการเติบโตของกำไรเนี่ยน่าจะกลับมาเห็นเด่นชัดในครึ่งปีหลังของปีหน้าก็อาจจะต้องติดตามดูกันต่อไปสำหรับภาพของตัว NetBay ก็โดยรวมถ้าดูพิจารณาตาม ราคา target price ต่างๆการเติบโตต่างๆเนี่ยผมคิดว่าตัวหนึ่งที่ยังมี potential อยู่ค่อนข้างไกลก็คือตัวสบายก็ลองไปพิจารณากันดูครับตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีที่น่าจะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างดีสำหรับวันนี้กลุ่มเทคโนโลยีก็มีประมาณนี้ครับ